คุณเคยสังเกตไหมครับ ทำไมกับหัวหน้าบางคน แค่เขาเอ่ยปากเบาๆ ลูกน้องก็รีบกุลีกุจอไปทำงานให้ด้วยความเต็มใจ แถมยังมีรอยยิ้ม แต่กับหัวหน้าบางคน ต่อให้ตะโกนสั่งเสียงดัง หรือขีดเส้นตายตัวแดงเถือก งานก็ยังเดินช้า แถมได้มาพร้อมกับหน้าตาที่บูดบึ้งของคนทำ ความลับมันไม่ได้อยู่ที่อำนาจในมือหรอกครับ แต่มันอยู่ที่วิธีใช้คำพูด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เหนื่อยกับต้องคอยตามงาน เหนื่อยกับที่ไหววานใคร แล้วรู้สึกเหมือนไปกวนเขา หรือกลัวว่าการขอความช่วยเหลือจะทำให้เราดูไม่เก่ง คืนนี้ลองวางความกังวลเหล่านั้นลง แล้วมาเรียนรู้จิตวิทยาเปลี่ยนโลก ที่จะเปลี่ยนจากการออกคำสั่ง ให้กลายเป็นความร่วมมือที่แสนจะเต็มใจ ด้วยเทคนิคที่แนบเนียน จนอีกฝ่ายไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังถูกจูงใจอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าให้ใจฟู พื้นที่ปลอดภัยทางใจที่จะช่วยเติมพลังบวกให้คุณ ในค่ำคืนที่ร่างกายต้องการการพักผ่อน และจิตใจต้องการความเข้าใจ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ราบรื่นดีไหม หรือว่าต้องสู้รบปรบมือกับคนจนหมดแรง การทำงานกับคนเป็นเรื่องที่ยากที่สุดจริงไหมครับ งานนะไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องคนนี้สิ ปวดหัวกว่าเยอะ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการให้ใครทำอะไรให้สักอย่าง ใจหนึ่งเราก็เกรงใจ อีกใจหนึ่งเราก็อยากให้งานมันเสร็จ พอพูดออกไปตรงๆ ก็กลัวเขาจะหาว่าสั่ง พอพูดอ้อมๆ เขาก็ไม่เข้าใจซะอีก วันนี้ผมมีกุญแจดอกสำคัญมาฝากครับ เป็นกุญแจทางจิตวิทยาที่จะช่วยไขประตูใจของคนรอบข้าง ทำให้เขาเปิดรับคำขอของคุณ ไม่ใช่ด้วยความจำยอม แต่ด้วยความเต็มใจ เราจะมาคุยกันถึงสองทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ Nudge Theory หรือทฤษฎีการสะกิดพฤติกรรม และ The Ben Franklin Effect ชื่ออาจจะดูยาก แต่เชื่อผมเถอะครับว่า เนื้อหาข้างในเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณมากๆ ลองหลับตาลงเบาๆนะครับ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา ปล่อยไหล่ให้ตกสบายๆ แล้วปล่อยให้เสียงของผม พาคุณไปค้นพบวิธีที่จะทำให้ชีวิตการทำงานของคุณง่ายขึ้นอีกเยอะเลยครับ ก่อนจะไปถึงวิธีแก้ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนก่อนครับ มนุษย์เราทุกคนหวงแหนสิ่งหนึ่งมากที่สุด นั่นคือ อิสรภาพในการเลือกครับ ในทางจิตวิทยา เรามีกลไกหนึ่งที่เรียกว่า reactance แปลง่ายๆ คือ แรงต้านครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกว่ากำลังถูกสั่งหรือถูกบังคับ สมองของเราจะสั่งการให้ต่อต้านทันที โดยอัตโนมัติ แม้ว่าเรื่องที่สั่งนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีกับตัวเราตาม ลองนึกภาพตอนเด็กๆนะครับ เวลาแม่บอกว่า ไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้ ใจเราจะตอบโต้ทันทีว่า ไม่อะเดี๋ยวค่อยทำ ทั้งที่จริงๆ ก็กะว่าจะทำอยู่แล้ว แต่พอโดนสั่งปลึบหมดอารมณ์ปั๊บ ในที่ทำงานก็เหมือนกันครับ ประโยคอย่าง คุณต้องส่งงานนี้ก่อนเที่ยงนะ ไปแก้ตรงนี้มาใหม่ เดี๋ยวนี้เลย ประโยคเหล่านี้มันไปกระตุ้นแรงต้านในใจคนฟังครับ เขาอาจจะทำนะ แต่เขาทำเพราะต้องทำ ไม่ใช่เพราะอยากทำ และงานที่ออกมาจากความจำใจ มักจะขาดจิตวิญญาณเสมอ ดังนั้นเป้าหมายของเราในคืนนี้ คือการเปลี่ยนวิธีพูด เพื่ออ้อมแรงต้านเหล่านี้ไป และทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนเลือกที่จะช่วยเราเอง มาเริ่มกันที่ทฤษฎีแรกครับ Nudge Theory คำว่า nudge แปลว่า การสะกิดเบาๆ ครับ ทฤษฎีนี้ได้รับรางวัลโนเบลเลยนะครับ หลักการคือ การปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม หรือคำพูดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อโน้มน้าวให้คนตัดสินใจในแบบที่เราต้องการ โดยที่เขายังรู้สึกว่าฉันมีสิทธิ์เลือก ฟังดูน่าสนใจไหมครับ แล้วเราจะเอามาใช้กับการสั่งงานหรือขอความช่วยเหลือยังไง เทคนิคที่ หนึ่ง เสนอทางเลือก illusion of choice แทนที่จะสั่งแบบเจาะจง ให้ลองเสนอทางเลือกครับ สมมุติคุณอยากให้เพื่อนร่วมงานส่งสรุปการประชุม แทนที่จะบอกว่า ส่งสรุปให้ผมเย็นนี้นะ อันนี้คือคำสั่งเท่ากับมีแรงต้าน ลองเปลี่ยนเป็น สรุปการประชุมนี้ คุณสะดวกส่งให้ผมช่วงบ่ายสามหรือก่อนเลิกงานดีครับ เห็นความต่างไหมครับ ผลลัพธ์คือ คุณได้งานเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกคนฟังต่างกันมหาศาล แบบแรกเขาถูกบังคับ แบบที่สองสมองเขาจะโฟกัสไปที่การเลือกเวลา แทนการต่อต้านงาน เขารู้สึกว่าเขามีอำนาจในการควบคุมตารางชีวิตตัวเอง นี่แหละครับ คือการสะกิดให้เขาทำงานให้เราอย่างเต็มใจ เทคนิคที่ สอง การตีกรอบด้วยผลประโยชน์ร่วม Win-Win Framing คนเรามักจะขยับตัวเมื่อเห็นว่าทำแล้วฉันได้อะไร แทนที่จะสั่งว่า ช่วยแก้สไลด์หน้านี้ให้หน่อย มันยังไม่สวย ฟังดูเหมือนภาระ ลองเปลี่ยนเป็น ถ้าเราปรับกราฟตรงนี้ให้ชัดขึ้นอีกนิด ลูกค้าน่าจะประทับใจ present ของคุณมากแน่ ๆ เลย ช่วยดูตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ คุณเห็นเวทมนต์ในประโยคนี้ไหมครับ เราเปลี่ยนจากงานที่ฉันสั่งให้เธอแก้ เป็นงานที่ทำแล้วเธอจะดูดีขึ้น นี่คือการ nudge ให้เขาเห็นภาพความสำเร็จของตัวเอง และเมื่อเขาเห็นว่ามันดีกับตัวเขา เขาก็จะลงมือทำด้วยพลังที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มาต่อกันที่ทฤษฎีที่ สอง ครับ อันนี้เป็นจิตวิทยาที่ย้อนแย้ง แต่ได้ผลชะงัด ชื่อว่าปรากฏการณ์เบนแฟรงคลิน เรื่องมีอยู่ว่าเบนแฟรงคลิน รัฐบุรุษชื่อดังของอเมริกา เคยมีศัตรูทางการเมืองคนหนึ่งที่ไม่ชอบหน้าเขาเลย แฟรงคลินอยากจะผูกมิตร แต่แทนที่จะทำดีด้วยหรือให้ของขวัญ เขากลับทำสิ่งที่แปลกมาก คือเขาเขียนจดหมายไปหาคนคนนั้น เพื่อขอยืมหนังสือหายากมาอ่านสัก สองถึงสาม วัน ศัตรูคนนั้นก็งงๆ แต่ก็ส่งหนังสือมาให้ พอแฟรงคลินอ่านจบก็ส่งคืนพร้อมจดหมายขอบคุณ เชื่อไหมครับว่า หลังจากนั้นพอเจอกันศัตรูคนนั้นเข้ามาทักทายแฟรงคลินก่อน และกลายเป็นเพื่อนสนิทกันตลอดชีวิต ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมการขอให้ช่วยถึงทำให้คนรักเรามากขึ้น ในทางจิตวิทยามันอธิบายด้วยหลักการที่ว่า สมองของคนเราไม่ชอบความขัดแย้งครับ Cognitive Dissonance เมื่อศัตรูคนนั้นให้ยืมหนังสือ การกระทำคือการช่วยเหลือ สมองของเขาต้องหาเหตุผลมารองรับการกระทำนั้น สมองเลยบอกว่า ที่ฉันช่วยเขาก็คงเพราะจริง ๆ แล้ว ฉันก็เอ็นดูเขาแหละมั้ง เขาคงเป็นคนดีแหละ ฉันถึงยอมช่วย ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ใครเอ็นดูคุณ หรืออยากสร้างความผูกพัน อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ จากเขาครับ เทคนิคที่ สาม Foot in the door ขอเรื่องเล็กเพื่อนำไปสู่เรื่องใหญ่ ถ้าคุณมีงานใหญ่ที่อยากให้ช่วย อย่าเพิ่งโยนตูมลงไปครับ เขาจะตกใจและปฏิเสธ ให้ลองใช้หลักการเบนแฟรงคลินผสมกับเทคนิคก้าวเท้าเข้าไปก่อน เริ่มจากขออะไรที่ง่ายมากๆ จนเขาปฏิเสธไม่ลง เช่น คุณเอช่วยดูฟอนต์ตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ว่าอ่านง่ายไหม เรื่องเล็กมาก พอเขาช่วยดูและตอบมา ให้ขอบคุณเขาอย่างจริงใจ ขอบคุณมากครับ ตาคุณถึงจริง ๆ แล้วค่อยขยับไปสู่คำขอต่อไป งั้นฝากดู layout หน้านี้ด้วยอีกนิดได้ไหมครับ การที่เขาตอบรับคำขอแรกไปแล้ว สมองเขาจะปักธงไปแล้วว่า ฉันเป็นคนมีน้ำใจ ฉันกำลังช่วยคนนี้อยู่ แนวโน้มที่เขาจะช่วยต่อในเรื่องที่ใหญ่ขึ้น จะมีสูงมากครับ และที่สำคัญเขาจะรู้สึกภูมิใจลึกๆ ว่าเขาเป็นที่พึ่งพาได้ ฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ นี่เรากำลังหลอกใช้คนอื่นหรือเปล่า มันดูเป็นการปั่นหัวคนไหม ผมอยากให้คุณขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้เลยนะครับ เทคนิคจิตวิทยาจะกลายเป็นการหลอกลวงทันที ถ้าขาดความจริงใจ เป้าหมายของเราไม่ใช่การหลอกให้ใครทำงานแทนเรา แต่คือการลดกำแพงในใจเขา เพื่อให้การทำงานร่วมกันมันลื่นไหล เพื่อให้เขารู้สึกดีกับสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ทำด้วยความทุกข์ ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณใช้เทคนิคเหล่านี้ ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพ respect และการขอบคุณเสมอ คำว่า ขอบคุณที่มาจากใจ คำว่า รบกวนหน่อยนะครับ ที่อ่อนน้อม สายตาที่มองเห็นคุณค่าในงานของเขา สิ่งเหล่านี้คือพลังงานบวกที่คุณส่งกลับไปให้เขา เพื่อให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบ Win-win เขาช่วยงานคุณ คุณให้เกียรติเขา เขาเหนื่อยเพื่อคุณ คุณเห็นคุณค่าเขา แบบนี้ล่ะครับ คือความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และในวันหน้า ไม่ว่าคุณจะเอ่ยปากขออะไร เขาจะทำให้คุณด้วยใจ โดยที่คุณแทบไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลย คืนนี้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน ผมอยากให้คุณลองนึกถึงหน้าของใครบางคน คนที่มีงานค้างอยู่กับคุณ หรือคนที่คุณอยากให้เขาช่วยงานในวันพรุ่งนี้ ลองซ้อมพูดในใจดูนะครับ เปลี่ยนจากคำสั่งเป็นคำขอ เปลี่ยนจากบังคับเป็นให้ทางเลือก เปลี่ยนจากโยนงาน เป็นขอความอนุเคราะห์เล็กๆ น้อยๆ ลองจินตนาการภาพว่า เมื่อคุณพูดแบบนี้ออกไป แล้วเขายิ้มตอบกลับมา งานที่เคยตึงเครียด กลายเป็นบรรยากาศที่สบายๆ มันจะดีแค่ไหนครับ การเป็นคนเก่งงานทำให้คุณเติบโต แต่การเป็นคนได้ใจคน จะทำให้คุณมีความสุข และไปได้ไกลกว่าใครๆ วันนี้คุณเหนื่อยมามากแล้วกับการสื่อสาร พักเสียงของคุณ พักความคิดของคุณ แล้วกลับมาอยู่กับความเงียบสงบในห้องนอน ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่คำพูดของคุณมีพลังดั่งเวทมนต์ เป็นวันที่ความร่วมมือหลั่งไหลมาหาคุณอย่างง่ายดาย และเป็นวันที่คุณยิ้มได้ เพราะคนรอบข้างรักคุณ ขอบคุณที่ให้ผมได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ในคืนนี้ หลับให้สบายนะครับ ทิ้งความกังวลเรื่องคนไว้ข้างหลัง แล้วเดินทางเข้าสู่ความฝันที่แสนหวาน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ